แต่ว่าถ้าอ่านไปมากๆแล้วทำความเข้าใจแล้ว เราใช้คำว่าอาชีวะสร้างชาติ เมื่อเราได้เห็น ทางกายภาพ นะครับ วิไลอาชีวะได้รับทราบว่าพรบฉบับใหม่ที่ผมร่างขึ้นเราก็เอาช่างออกแบบว่าอันไหนที่ชุมชนไหนที่
แล้วก็เพิ่มเติมนะครับทาสีตึกใหม่ นะครับแล้วก็ตัดทำทำห้องทำอะไรทั้งหมดประมาณสี่ร้อยกว่าคนนะครับมีบุคลากรทั้งหมดสี่สิบเอ็ดท่านมีข้าราชการสิบสองคน
ใช้ใช้วิชาชีพโดยใช้ เครื่องมือนะครับสถาบันการศึกษาแล้ว ภาคชุมชนหน่วยงานอื่นจะต้องร่วมมือกันประเทศไทยไปต่างประเทศไปเป็น labor ไม่ได้เป็น engineer ไม่ได้เป็นวิศวกรไม่ได้เป็นนั่นเป็นนี่
โอ้สูงว่ะ
เอาเสียงดังเสียงดัง อธิบายเลยลูก
โอ้ นี้จะเป็น
ที่ผม ครูทำไมไม่เอาติดของครูครูไปเช่าเขามา
ตัวนี้ จะเป็นตัวไว้ถ่ายภาพ
ดูไหนบ้าง หนึ่งในใน คำขวัญบ้านเมืองน่าอยู่อยู่แล้วก็คือผลิตภัณฑ์ถ้างั้นเราสู้เขาไม่ได้โลกยุคใหม่เป็นโลกที่ต้องแข่ง
ให้เด็กได้ฝึกโปรแกรมเขียนโปรแกรมเขียนอะไรอย่างนี้ สี่
เรา เรา แบบพื้นๆเราต้องให้มันออกแบบให้มันน่าดู คัดแยกขยะ อ่าอ่าแค่นั้น
กายอเหรียญ
ยอดยอดยอด กินเลยได้ไหม อ่าอ่ามันมันจะออก อ่าวันนี้กรรมาธิการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร มาเยี่ยมชมมาเยี่ยมชม วิทยาลัยการอาชีพของลำปลายมาศซึ่งเป็นวิทยาลัยการอาชีพที่เปิดใหม่เพิ่งเปิดได้สองปี ทีนี้ด้วยเหตุที่ทางกรรมาธิการเนี่ยเราให้ความสนใจเรื่องการอาชีวะอย่างยิ่งเราจึงได้บรรจุให้การอาชีวะ ในพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับที่ยื่นต่อสภาอยู่ขณะนี้นี่เราเขียนให้อาชีวะเป็นพระเอกเลยนะครับ อาชีวะนี่ต้องสร้างชาติเราใช้คำว่าอาชีวะสร้างชาติมานานแต่ว่าในภาคปฏิบัติเนี่ยมันมันยังทำไม่ได้ วันนี้นี่เราจะทำก็เหมือนไม่อยากใช้คำว่า โมเดลแต่ยังไงก็ต้องประกาศว่าเราจะทำอาชีวะลำปลายมาศนี่เราจะทำเป็นตัวอย่างตัวอย่างในการทำงานบูรณาการคืออาชีวะเรานี่ปัญหามันคือจบแล้วเนี่ย ทักษะในการไปประกอบอาชีพนี่น้อยได้แต่ภาคทฤษฎี ตอนนี้นี่เรากำลังจะร่วมกับคณาจารย์ร่วมกับทางท่านผอ.ว่าทำอย่างไรมันจะสมดุลกันให้สถาผู้ประกอบการเขาเชื่อมั่นว่าจบปวชนี่มีความรู้ในภาคปฏิบัตินะ ระดับนี้ปวสระดับนี้ฉะนั้นเราจะเร่งเร่งให้เด็กออกไปฝึกงาน เราไตรภาคีเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย เราก็มีสถานประกอบการไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านหรือโรงงานใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆ เราก็จะเชิญบริษัทเหล่านั้นมาร่วมทำ เอ็ม โอ ยู อย่างขณะนี้ก็ทำกันแล้วก็คือโรงงานน้ำตาลนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ให้ คอนเซปต์ไปว่า นอกจากผลิตภัณฑ์เนี่ยเราต้อง เราต้องเป็นผลิตภัณฑ์แนว แนวเอกลักษณ์ของลำปลายมาศอย่างเช่นขนมโตดม้าอะไรต่างๆแนวเอกลักษณ์ของลำปลายมาศเนี่ยมันจะต้องเป็นเอกลักษณ์ ทำอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์แล้วแล้วมันจะมันจะขายได้ นะไม่ใช่ว่าทำเลียนแบบเขานะครับนี่นี่ประเด็นหนึ่งไอ้ที่ที่สองก็คืออ่าเราจะร่วมกับ องค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับในการที่จะสนับสนุนเด็ก โดยท้องถิ่นให้ ให้ทุนให้ทุนหมายความว่าให้ สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ ให้เขาอย่างเช่นล้างแอร์ให้เกิดความชำนาญคุณไปล้างแอร์คุณให้เบี้ยเลี้ยงเด็กค่าอาหารกลางวันเด็กค่าพาหนะเด็กเด็กไปทำงานมีค่าพาหนะมีค่าอาหารได้ฝึกนะครับอย่าง สถานที่ท่องเที่ยว อย่างบ้านสวนฟู้ดการ์เด้น หรือบริษัทใหญ่ๆที่เขารับเราจะเอาเด็กไป วันเสาร์อาทิตย์อาสาสมัครมีเงินพร้อมได้พร้อมซึ่งเดี๋ยวนี้ บ้านสวนฟู้ดการ์เด้นเขาก็ทำอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์เอาเด็กไปทำงานแล้วก็ไปฝึกงานแล้วก็ได้ได้ได้ตังค์ได้ได้เงินค่าตอบแทนนะครับฉะนั้น การอาชีวะนี่ ที่จะนำไปสู่ สร้างคนให้มีคุณภาพนี่มันต้องอยู่ด้วยการฝึกไม่ใช่เรียนก็เป็นทฤษฎีก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เราจะพยายามฝึกแล้วก็ นำเทคโนโลยีนำเครื่องมือใหม่ๆเนี่ยเราปัญหาของอาชีวะคือขาดเครื่องมือใหม่ สู้เอกชนเขาไม่ได้ สู้สถานประกอบการเขาไม่ได้มันก็เลยล่าช้าอย่าง สถานประกอบการ บริษัทที่เขามีเครื่องมือใหม่ๆนี่เพราะเรายัง อย่างเครื่องยนต์ที่มาประกอบยี่สิบปีสามสิบปีแล้วเขาใช้ไฮบริดไปแล้วเนี่ยตรงนี้ต้องต้องช่วยกันแก้นะ เราต้องทำเล็ก จิ๋วแต่แจ๋ว วันนี้ จุดเด่นจุดเด่นที่เราเรามาร่วมกันวันนี้เราประกาศที่ นอกจาก เอ็ม โอ ยู กับท้องถิ่นเรา อาชีวะลำปลายมาศจะมีศูนย์ Fix It อยู่ที่ทุกตำบล โดยใช้โรงเรียนประถมศึกษา ทำเป็นศูนย์ Fix It นะครับซึ่งโรงเรียนประถมศึกษาเนี่ยมันว่างเด็กไม่ได้ใช้โรงเรียนอาคารว่างเราจะทำเป็นศูนย์ Fix It แล้วท้องถิ่นก็คืออบตเข้าไปสนับสนุนงบเนี่ย มันเด็กก็จะมีกำลังใจเด็กก็จะใฝ่ดีทำงานด้วยมีเงินด้วยเรียนด้วยมีทักษะด้วยเนี่ยมันต้องทำจริงสักทีเนี่ยมันคือจะทำจริงๆนะเนี่ยเนี่ยทำจริงแล้ว